โอเคครับทุกคนพร้อมยังสามพร้อมกันแล้ว ก็ยังไม่ให้ดู ทุกคนพร้อมยังครับ ผมจะให้ดูแล้วนะครับ มาฟรึบโอ้พระเจ้านะครับนี่ก็จัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับทุกคนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาสายไฟออกทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยทุกคนเห็นคือตอนเนี้ยมันรกมากใช่ไหมเดี๋ยวผมจะแยกทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวจะจัดใหม่อีกรอบนึงนี่ก็เป็นโซนใหม่ของพี่ซอนนะครับ จริง ๆ มันก็จะมินิมอลนะครับ แต่อันนี้เอาของมาวางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนเสร็จทั้งหมดนะ เราจะมาจัดแต่งไม่ใช่สายไม่ใช่สไตล์ gaming ขนาดนั้นนะอาจจะเป็นสไตล์แนวมินิมอลนะครับเพราะว่าผมแบบไม่ค่อยชอบสไตล์ gaming ละเออเปลี่ยนละอยากได้สไตล์มินิมอลบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเสร็จแล้วนะครับจะเป็นยังไงนะเออก็เดี๋ยวขอแบบเดี๋ยวเราจะแบบเก็บสายไฟใส่ลังสายไฟเนียนๆทุกอย่างเลยครับเพราะใครที่แบบว่าเป็น gaming ก็จะรู้ดีนะครับว่าเรื่องสายไฟเนี่ยคือแบบ <laughs> เป็นเรื่องเดียวเลยที่ oh my god นะครับโอเค ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองหาวิธีจัดสายไฟกัน หรือไม่ก็อาจจะต้องเป็นแบบเนี่ยผมใช้เมาส์ไร้สายนะครับคีย์บอร์ดไร้สาย เพื่อแบบให้สายไฟน้อยที่สุดอะเนาะโอเค ตอนนี้พ่อก็กำลังจะทำการอ่า พ่อทำผิด <laughs> พ่อก็ พ่อกำลังทำการประกอบโต๊ะใหม่ซึ่ง
บอกว่าทำไมน้องไม่ถูกตัวเองทำผิด โอ้
อ๋อ แล้วโต๊ะใหม่มันใหญ่มากทุกคนใหญ่มากใหญ่กว่าโต๊ะเก่าประมาณร้อยสี่สิบ ซีเอ็ม แต่อันนี้ร้อยยี่สิบ ซีเอ็ม เซนติเมตร ซีเอ็ม เซนติเมตรเดี๋ยวเขิน อันนี้ก็เป็นแว่นใหม่ที่ผมซื้อมานะทุกคนทุกคนทายซิว่ามันคือรุ่นอะไรอ่ะรุ่นอะไรอ่ะหักได้งอได้รุ่นอะไรวะ เขาไม่ได้จ่ายนะครับโอเค ถ้าเกิดสนใจนะครับสปอนเซอร์แบบยังว่างๆอยู่นะครับไอ้อุ้ยโลโก้ออกอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเช็ดฝุ่นในนี้ด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่ผมทำหรอกครับ อาจจะเป็นสุดที่รักผมทำเดินดูทำหน้านะครับ ก็ ลูกรักของป๊าป่านะครับ ไม่ได้เช็ดขี้ฝุ่นมาเลยสักครั้งเดียวนะครับโอเคก็เดี๋ยวขอตัวไปเก็บกันต่อค่ะนะครับ ทุกคนจังเลยอ่ะทุกคนว่ากล้องอันนี้คือกล้องอะไรครับ แน่นอนกล้องโทรศัพท์อุ้ยมีคนโทรมา น่าจะเป็นข้าวที่สั่งไว้นะครับ เดี๋ยวขอรับก่อน ดูโทรศัพท์ครับ อือหือ สภาพ ครับหลังจากที่ผมเติมพลังในการกินข้าวอิ่มนะเดี๋ยวผมจะเอาโต๊ะนี้ออกนะครับ แล้วเราจะให้ดูโต๊ะใหม่นี่ครับ คือโต๊ะใหม่นะครับ ซึ่งแบบว่าโอ้โห เข้ากับพื้นนะครับผมเข้ามากมันก็บอกเลยว่าดูดีเลยทีเดียวนะก็เนี่ยครับโต๊ะใหม่ก็จะประมาณนี้เลย ใหญ่มากนะครับ ที่เหลือๆแน่นอนคุณแม่บ้านซักผ้า โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาโต๊ะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปก็จะทำอะไรครับ เอาลังเก็บสายไฟมาติดก่อนเนาะ ลังก็เดี๋ยว อันนี้อาจจะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นรางเก็บสายไฟที่พี่ซอสได้ทำการสั่งมาให้นะครับ ก็พี่ซอสก็ได้ทำการเลือกมาแล้วนะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูนะครับ เอาแบบอันใหญ่สุดเลยนะ เพราะว่าสายไฟเยอะแน่นอน ถ้าเกิดรางเล็กกว่านี้คือไม่มีทางพอนะครับ บอกเลย ต้องเอาแบบนี้แหละ ถึงจะพอ อ่า จะมาทำการปัดฝุ่นกันนะ ก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค ปัด อือหือหล่อเท่จริงๆคำใครวะจริงๆอยากจะจะเปลี่ยนสายนี้มากเลยนะแบบเปลี่ยนเป็นสีขาวจริงๆเคสก็อยากจะได้สีขาวมากแต่ก็สีดำก็ได้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสีขาวตอนที่มีตังค์ตอนนี้ไม่มีตังค์นี่ฝุ่น
ฝุ่นเขอะเชียว
ฝุ่น ฝุ่นเพียบโอเคไอเครื่องเป่ามหาปลัยของน้องชายเดี๋ยวลองโอเคต้องไปตอนนี้ที่เราต้องใช้ ต่อปลั๊ก ต่อปลั๊ก อ่ะกระเด็นเลยคนน่ากลัว อุ้ยหมากลัววิ่งหนีไปอืมโอ้โหฝุ่น
โหเข้ากรุงอ่ะ
เดี๋ยว มันต้องมีเทคนิคในการเป่าเปล่า ไอ้ <laughs> กล้าหาซื้อมา เป่าเป่าเอก โอเคครับหลังจากที่เราใช้เครื่องเป่ามหาปลัยกับเออไม้ปัดฝุ่นเช็ดไปแล้วนะครับเออผมไม่ได้ทำพี่ซอสทำนะครับก็ก็คือโอเคขึ้นเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมจัดสายไฟแล้วก็เอาพวกอุปกรณ์จอคอมอะไรเมาส์พวกต่างๆนะครับมาวางก็มาดูกันว่าจะเก็บสายไฟได้เนียนแค่ไหนนะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นของที่มาส่งนะครับอันนี้คืออะไรพี่ซอส
มากมาก
อันนี้คือม่านนะครับม่านประตูนะ ก็คือประตูตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะจัดใหม่นะครับคือต้องบอกก่อนว่าห้องผมเนี่ยเล็กนะครับเล็กมากก็จะจัดในสไตล์มินิมอลนะครับคือห้องเล็กมากจริงๆจะให้แบบเป็นเกมมง gaming room อะไรเงี้ยไม่ไหวแล้ว <laughs> คือมันพื้นที่เล็กมากนะครับบอกเลยว่าเดินสี่ห้าเก้าก็คือก็คือเต็มแล้วอะครับเออประมาณนั้นก็น่าสงสารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่รองจอนะครับผมก็ขอทำความสะอาดสักนิดนึงตามสไตล์พี่ซอสเจ้าระเบียบเจ้าเก่า เจ้าหมาน้อยเจ้าหมาน้อย โอเค นี่มันนี่มันอุ้ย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  ปึ๊บจอ วางอันนี้ก็จะเป็นจอหลักซึ่งต้องอยู่ฝั่งนู้นจอถัดไปนะครับไอจอนี้ก็ใช้คุ้มมากนะครับราคา สามพัน บาทนะทุกคนส่วนจอนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะครับประมาณ ห้าพันสี่ร้อย นะครับจอนี้ เอ้ย ขอใช้สองมือนะครับผมวางกล้องไปวาบฟึบ เนรมิตมาสำหรับขั้นตอนถัดไปเราก็จะเอารางเก็บสายไฟไปติดด้านหลัง
ไม่เราต้องใส่ใส่ใส่ไอ้นี่เราต้องล่างล่างเอาเอาสายไฟมาใส่ก่อน
อ้าว สำหรับขั้น โอเคเดี๋ยวเราจะเอาสายไฟมาใส่ก่อนจุ๊บจุ๊บ
ล่างล่างไว้
ล่างไว้ก่อนล่างไว้ก่อน ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนทำนะส่วนนายฟ้อนต์ก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ก็จะพยายามทำในสูตรของเราแหละสูตรก็ไม่มีครับทำไปมั่วๆเดี๋ยวก็ได้เองแหละโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ทำด้านหลังมาก็เดี๋ยวจะแบบมาลองเชิงก่อนนะว่าสายไฟไหนก็คือสรุปก็คือต้องติดสองปลั๊กเลยครับปลั๊กหนึ่งแล้วก็อันนี้ปลั๊กสองนะก็จะได้แบบเออมันสายไฟมันไม่ถึงด้วยแหละสายไฟจอเนี้ยนะครับสายปลั๊กจอเนี้ยมันมันสั้นมากนะครับนี่ค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็อาจจะไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการทำมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากส่วนนี้ก็มีเดี๋ยวเราจะมาเก็บสายไฟกัน ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาจัดเรียบร้อยนะครับผมข้างบนนะก็คืออาจจะไม่ได้เนี้ยบอะไรมากนะครับแต่ว่าสายก็คือแบบเป็นประมาณพันพันพันแข้งพันขานะครับแต่ว่าก็จัดให้มันดีที่สุดแล้วนะเออก็อาจจะไม่ได้เรียบร้อยมากนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันโดยรวมถ้าเราไม่หมกตรงนี้ใช่ปะเราก็จะเห็นสายจากข้างหน้ามาเราก็เลยจะมาหมกตรงนี้หมกประมาณตรงนี้ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวก็จะเอากาวไม่เอากาวใส่เหรอโอเค
ติดก็ใส่ดิ
กาว ใส่เถอะมันดูไม่แน่นเลยกาวเลยนะ โอเคเอากาวเพิ่ม คือตอนนี้นะครับนี่ครับผมหมกหมกไปแล้วนะครับทุกคนสังเกตป่ะครับหมกไปแล้วอันนี้ตรงนี้ไม่มีสายเอ้ยอันนี้ผมยังไงก็คือผมหมกไว้ตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เราไม่สามารถเสกให้มันล่องหนไปได้นะครับก็อาจจะมีบ้าง
เราไม่สามารถเสกให้มันล่องหนไปได้นะครับ ก็อาจจะมีบ้าง
เราไม่สามารถเสกให้มันล่องหนไปได้นะครับ แต่เราจะทำยังไงให้สายโผล่น้อยที่สุดนะครับก็นี่แหละครับเอาเป็นว่าข้างหลังมันจะเละยังไงไม่มีใครไปมุดไปมองข้างหลังนะครับเรา
แค่ข้างหน้าก็พอ
อ่าเราเอาแค่ข้างหน้าก็พอนะไม่มีใครมุดไปดูแต่ถ้ามุดไปดูจะเจออะไรก็จะเจอนี่เลยนะครับนี่เลย ถ้ามุดไปเจอแต่เราก็ไม่มีใครมามองอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะติดปุ๊บตรงนี้ก็คือเขาก็มาก็คือเห็นนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวไปเก็บตรงนั้นก่อนนะครับโอเคโอเคครับทุกคนพร้อมยังสามพร้อมกันแล้วก็ยังไม่ให้ดูทุกคนพร้อมยังครับผมจะให้ดูแล้วนะครับมาฟรึบโอ้พระเจ้านะครับนี่ก็จัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือบอกเลยว่าแจ่มมากนะครับทั้งโต๊ะใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับโอ้โหโคตรแบบ beautiful อ่ะจริงถ่ายไปเลยก็จะแบบประมาณนี้เลยทุกคนดูอ่ะข้างบนนะครับนี่เนียนเนียน ข้างล่าง ยิ่งกว่าเนียนโอ้โหแทบแบบว่าไม่มีสายไฟแลบลึบลึบลับออกมานะครับผม โอ้ยจาม <laughs> โอเคครับก็เสร็จแล้วสำหรับมุมนายฟ้อนต์นะครับก็บอกเลยแก๋วคีย์บอร์ดก็แบบก็แบบสวยนะครับผมคอมก็สวยจอก็สวยนะครับลำโพงก็สวยคือแบบหูฟังก็สวยนะครับสวยไปหมดนะครับผมโอเคก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับการจัดโต๊ะคอมใหม่นะครับก็ขอบคุณพี่ซอสที่มาช่วยด้วยละกันส่วนอีสานนั้นก็เจ้าปัญหานะไม่สามารถที่จะ <laughs> ไม่สามารถที่จะเก็บได้ละพอละเหนื่อยนะครับเดี๋ยวก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม